กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมต้านลาดบังนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Line Rangers ครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมมีกลุ่มดีๆมาแนะนำเป็นกลุ่มที่ให้คำตอบได้แทบทุกอย่างเกี่ยวกับเกม Line Rangers เป็นกลุ่มซื้อขายและพูดคุยของแอดดินใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มหรือพูดคุยเกี่ยวกับเกม Line Rangers ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมจะมาปั้นเมกุมินให้เป็นแปดดาวร่างม่วงครับผมไปรับชมกันครับ ไอดีนี้เป็นไอดีสายฟรีนะครับผมยังไม่เคยเติมเลยครับ แล้วก็จะไปปั้นกันครับผม วัตถุดิบพร้อม เหรียญพร้อมครับผม ไปเลยครับ มาครับเราจะไปปั้นกันครับผม กบพร้อมครับ กบกบ เพิ่มระดับกันครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้า กบพร้อมทุกอย่างพร้อมครับผม หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า เหลือห้าตัวสุดท้ายครับผม หนึ่งสองสามสี่เอาหายไปตัวหนึ่งครับ ขาดหนึ่งตัว กบกบเอาเจอแล้วครับเราต้องมาสลับครับผม ใช้ยี่สิบบี้ในการสลับครับผมไหวพริบพลังก็ยี่สิบครับผม เราดูเมกุมินครับ เมกุมินเป็นไหวพริบนะครับผมแล้วก็จะสลับครับ ไหวพริบยี่สิบรูบี้ เรียบร้อยครับผมก็จะไปอัพกันครับ เวลหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เราก็จะไปหาวัตถุดิบอัพกันนะครับผม วัตถุดิบวัตถุดิบ สองร้อยห้า พอไหมเนาะวัตถุดิบเราครับผม สองร้อยเจ็ดสองร้อยแปด สองร้อยแปด วัตถุดิบ วัตถุดิบไม่พอครับผม วัตถุดิบเราไม่พอครับ ร้อยสามสิบอีกสิบเวลครับผมใช้กบเก้าดาวไปแล้วกันครับ อีกสิบเวล สามสิบหกโอ้สี่สิบพอดีเลยครับ ไปเลยครับผม แม็กเรียบร้อยครับผม แม็กเป็นที่เรียบร้อยครับ สลับ โอ้ตังเราพอดีเลยครับ เราต้องไปอัพตัวนี้เพิ่มหน่อยครับ เราเก็บไว้ดีกว่าครับผม โอเควัตถุดิบพอครับ ไปเลยครับผม สองล้าน เงินพร้อม เรียบร้อยครับผม ปั้น max ไปที่เรียบร้อยครับ เงินเราอยู่ที่หนึ่งแสนกว่าบาท เราก็จัดทีมเลยนะครับผม จัดทีม ตัวนี้ไม่มีของเยอะเท่าไหร่นะครับ มีตัวนิดเดียวครับผม มีตัวหลักก็ประมาณสี่ตัวครับผม ซากะก็พร้อมครับ แต่ว่าขาดเหรียญนะครับผม ส่วนเกียร์ไม่มีครับผม เป็นเกียร์ฟรีหกดาวล้วนเลยนะครับ เป็นเกียร์ฟรีทั้งนั้นครับผม แต่ว่าดวงดีสุ่มได้ชวนลาวินมาสามอันนะครับ ไม่มีเกียร์นะครับ เราก็ใส่เกียร์ประมาณนี้ครับผม เราจะไปทดสอบใน พี วี พี กันครับ มา ทีมแรก ทดสอบเลยครับผม เราไปทดสอบ damage กันครับ ใช้แร่สองร้อยแปดสิบสามนะครับผม กดคูณสองครับ เราดู damage กันครับ damage แรงมาก โอ้โห skill อย่างสวยครับผม คุ้มมากครับตัวนี้ เกมต่อไปครับผม ทีมนี้ต่อเลยครับ ตัวนี้ลีกสูงสุดประมาณเงินสองนะครับ เคยดันขึ้นได้แค่เงินสองเท่านั้น เราจะไหวอยู่ครับผม แต่เสียดายครับสุ่มไม่ได้ควาครับถ้าสุ่มได้ควานี่ได้คู่เทพเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูตั๋วกันนะครับ เดี๋ยวจบ พี วี พี รอบนี้ก่อนเราไปดูตั๋วกันครับผม ทดสอบดวงหน่อยครับ แล้วก็ไหวอยู่ครับไหวอยู่ แต่ฝั่งนู้นก็ถึกเอาเรื่องเหมือนกันนะครับว่าควาเอาไม่ลงเลยครับผม แต่ skill ไม่โดนเลยครับ เห็นไหมควายืนอยู่ เกมนี้ก็เอาควาไม่ลงครับ นี่ครับถึกเหลือเกินนะควา เรียบร้อยครับผม เราไปส่องดูควากันครับผมทำไมถึกอย่างนี้ เอาควาโอ้ มีหลบสี่เจ็ด ต้านห้าหกสิบห้า ขนาดต้านไม่ถึงร้อยเนี่ยยังตีไม่เข้าเลยครับ เราก็จะไป ดูตั๋วครับว่าไปตั๋วเท่าไหร่ เดี๋ยวอยู่สามสิบสี่ใบครับเราจะไปทดสอบดูนะครับผม เผื่อฟุกได้ควาครับมาครับหกครั้ง ครั้งแรกครับผม ตุ้มไม่มาครับ ยังมีโอกาสอีกห้าครั้งครับ อาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับผมห้าครั้งสุดท้ายปาฏิหาริย์ ตุ้มไม่ยังครับยังครับยัง ยี่สิบใบสุดท้ายครับผม รอลุ้นครับรอลุ้น ตุ้มบอสเคครับยังไม่มาครับบอสเคก็เก่งอยู่นะครับ บอสเคตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่เก่งมาก ตุ้ม ยังไม่มาครับสิบใบสุดท้าย สูตรครับผมครั้งที่หนึ่งกดเปิดครับ มันต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ ตุ้มไม่มาครับผมมา ห้าใบสุดท้ายครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกอันที่เจ็ดกดเปิดครับ เราจะลุ้นไปพร้อมกันนะผมเราจะลุ้นไปพร้อมกัน ติ๊กติ๊ดตุ๊ดติ๊ก เอาควาคือเอื้อไม่มาครับผม แปลว่ารอบนี้ควาไม่ออกครับสามสิบใบ ไม่เป็นไรครับผม เราไปหัวพิวพีต่อกันครับ อีกสองครั้ง โอ้ทีมนี้ก็ มีเหมือนกันครับผม ฝั่งนู้นก็เฮียควาถึกหน้าดูเลย เราก็จะไปทดสอบดูครับผมว่าเราจะไหวหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าไหวหรอกครับ ทีมนู้นก็ตึงหน้าดูเลย มาครับ ออโต้ครับผม แต่ก็ไม่แน่ครับ หยุดเวลาติดดีมากครับผม เรียบร้อยครับว่าควาละ เมกุมินเราล่วงแล้วครับผม เราไม่มีตัวสร้างโล่ครับ มีซากะตัวเดียวครับผม เราเก็บเหรียญนี้ดึงปั้นบาวยมทูตนะครับ เป็นตัวที่มาสร้างโล่แบกทีมได้อยู่เหมือนกันครับผม เป็นตัวที่เก่งอยู่ระดับหนึ่งนะผมว่าบาวอัศวิน กับบาวยมทูต เกมนี้เราก็น่าจะแพ้ครับ เรียบร้อยครับผม อีกเกมหนึ่งครับ ทีมนี้ อ่าทดสอบดูครับผม มาเลยครับ อากาศเรามาสร้างโลกหน่อยครับผม อ่า มันก็ไม่แน่นะครับผม แต่เราเราติดสตัน เกมนี้เราก็น่าจะไปครับ เราติดสตันตัวอะไรครับ อ๋อเราติดสตันครับเราติดสตันครับ เหมือนกับว่าเราจะโดนแล้วนะครับ เริ่มชิดบ้านแล้วครับผม ฝั่งเราโดนสตัน รัวๆครับ เกมนี้เราก็จะพ่ายแพ้เหมือนเดิมครับผม เริ่มชิดบ้านแล้วครับ แต่ก็ยังเอาเอาลงไม่ได้ครับ เอาเราลงไม่ได้ครับผม ใช้เทพไม่ทันครับผม <laughs> แพ้ครับเกมนี้
<laughs> 俺の名はドン・キホーテ・ド・フラミンゴ。
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ